สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิอีกแล้วนะ วันนี้เรามาวันที่ 29 ตุลาคม 2021 ครับ เราจะมาอัปเดตร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ชั้น 3 ของสนามบินสุวรรณภูมิกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเดินมาที่ชั้น 4 แป๊บหนึ่งเพราะว่าเราเห็นว่ามีร้านที่แรปกระเป๋านะเปิดแล้วนะครับ หลายร้านเลยชื่อ Mrs. Wrap นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ตอนเที่ยงนะใครอยากดูก็ไปดูเพิ่มเติมในไลฟ์สดได้นะครับ ก็จะมีหลายจุดเลยที่พาไปดูครับ เราเดินลงมาจากชั้น 4 นะครับ มายังโถงใหญ่ชั้น 3 ที่อยู่บริเวณประตู 3 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงใหญ่เลยนะครับทุกคน ซึ่งในโถงใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเชื่อมที่ไปยังอาคารจอดรถนะครับ ซึ่งตอนนี้ปิดอยู่ มองตรงภาพนี้จะเห็นว่าด้านนอกอาคารตรงประตู 2 นะครับ ก็จะมีตำรวจทหารแล้วก็แบบพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ นี่ครับโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารมาตรวจเตรียมความพร้อมกันเต็มไปหมดเลย รายละเอียดเพิ่มเติมลองดูในคลิปไลฟ์สดของผมนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโถงทางเดินนะครับ ชั้นล่างนะฮะ จุดแรกเนี่ยนะครับของชั้น 3 คือฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เป็นโรงพยาบาลสมิติเวชที่ตอนนี้ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ถัดกันก็จะเป็นร้านค้าที่ปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบจนไปถึงโถงใหญ่นะครับ จนถึงห้องน้ำเลยนะ ก็จะมีผู้โดยสารครับ ช่วงนี้ก็มีผู้โดยสารชาวต่างชาตินะครับ ที่เดินทางในประเทศนะครับ ทุกคนมากันบ่อยพอสมควรครับ แล้วก็ที่นั่งบริเวณโถงทางเดินฝั่งทิศตะวันออก ก็มีผู้โดยสารมาจับจองใช้พื้นที่อยู่พอสมควรนะครับเนี่ยครับร้านค้าปิดปรับปรุงยาวจริงๆครับ ยาวมาจนถึงโถงห้องน้ำโถงหน้าห้องน้ำเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงบริเวณหน้าห้องน้ำจะเป็นโถงใหญ่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าไม่เงียบเหงานะครับ วันนี้มีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่อยู่ในระดับหนึ่งเลยพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้โดยสารที่เดินลงมาจากชั้น 4 นะครับ ลงมาเพื่อจะมาแวะร้านอาหารอะไรประมาณนี้ครับ กันเยอะเหมือนกันนะครับ มาแบบเรื่อยๆเลยนะครับ ร้านแรกที่อยู่ติดห้องน้ำก็คือร้าน S&P นะครับ ที่เปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะมีหลายโซนนะครับ ก็จะเป็นโซนของ ร้านอาหารด้วย เป็นโซนรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มีโซนของเบเกอรี่ มีขนม มีน้ำ มีเครื่องดื่มนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ก็สามารถมาเลือกทานเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ ถัดจาก S&P ก็จะเป็นร้าน Dean and Deluca ที่ตอนนี้ยังคงปิดอยู่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นจะมีการดึง wrap ที่ปิดหน้าร้านออกแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะกำลังปรับปรุงนะครับ ถัดจากร้าน Dean and Deluca ก็จะเป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศที่จุดนี้เนี่ย แต่ก่อนเคยปิดนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนน่าจะเริ่มเตรียมพื้นที่เพื่อจะเปิดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อัปเดตล่าสุดของวันนี้นะครับ 29 ตุลาคมครับ กลับเข้ามาชั้น 3 นะครับ ตรงข้ามดีนแอนเดลูกาจะมีร้าน Subway ที่เปิดอยู่นะครับ เปิดมาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณนี้ครับ ก็จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ร้าน Subway ก็จะมีพื้นที่ให้นั่งทานในร้านด้วยนะครับ ก็จะซื้อกลับบ้านหรือนั่งทานในร้านได้เลย ติดจาก Subway จะมีร้าน Boots นะครับ ขายยากับร้านเครื่องสำอางนะครับ เปิดให้บริการอยู่นะครับ ตรงข้ามร้าน Boots จะเป็นซูชิเดนซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเปิดหน้าร้านแล้วนะ เหมือนน่าจะพยายามน่าจะมาปรับปรุงร้านเพื่อเตรียมเปิดคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเราดูต่อไปครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับร้านนี้ ถัดจากซูชิเดนไปก็จะเป็นร้านค้าที่ปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลยนะครับ ยาวไปจนถึงห้องน้ำอีกฝั่งนึงเลยนะครับ เรามองลงไปข้างล่างนะครับโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ จะเห็นว่ามีโต๊ะตั้งไว้อยู่ประมาณ 5 จุดนะครับ ก็นั่นจะเป็นพื้นที่รองรับผู้โดยสารขาเข้าวันที่ 1 นะครับเนี่ยฮะร้านค้าฝั่งทิศตะวันตกหลังจากร้านบูสกับซูชิเดนมาปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยนะครับ จนถึงห้องน้ำเลยนะครับ ยาวไปจนถึงประตู 8 เลยนะครับ ทุกคนยาวทั้งแถบเลย ตรงนี้เป็นโถงใหญ่หน้าห้องน้ำฝั่งทิศตะวันตกนะครับ วันนี้อาจจะเงียบเหงาสักหน่อย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องละหมาดนะครับ วันนี้มีเจ้าหน้าที่เดินในสนามบินเพื่อเตรียมความพร้อมเยอะจริงๆครับ เยอะเยอะมากๆเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นทหารเรือนะครับ น่าจะเป็นผู้โดยสารซะมากกว่า แล้วก็ร้านค้าฝั่งนี้ปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบอย่างที่บอกไปครับ ที่นั่งด้านหน้าบริเวณทางเดินฝั่งทิศตะวันตกก็มีผู้โดยสารมาจับจองพื้นที่อยู่นิดหน่อยครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับร้านค้าจะปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบยาวมากๆเวิ้งนี้หายไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นประตู 8 ที่จะเป็นทางเชื่อมเข้าอาคารจอดรถซึ่งเปิดทางเดียวนะ อาคารจอดรถสามารถเข้าได้จุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็ประตู 3 ก็คือปิดยังคงปิดอยู่นะครับ ดังนั้นประตูนี้จะมีผู้โดยสารเดินผ่านเยอะมากๆเลย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของชั้น 3 นะครับทุกคน แล้วถ้าเกิดใครอยากดูเพิ่มเติมไปดูในไลฟ์สดของวันนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ